เอาเลย เอ้ย เอ้ย เอามาเดี๋ยวตันให้ เตรียมทุบไปทีหล่อเลย แต่เราก็แพ้ทางทีโม่อยู่นะ ตีสักที เดินหนี ตันรอ ทุบหาย <laughs> แต่เราก็แพ้ทางทีโม่อยู่นะ นี่คือวิชาลอยตัวที่ผมเรียนมาจากอาจารย์ขีฟู สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแจ็ค ป่ากันนะครับ เป็นเวทนะ จะเอาอิเล็กโทรคิวไปจะได้เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างหน่อย เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ ว้าว มาเลยมา กินสวยกันจังเลย นี่ครับโยเนะแล้วก็เจอสองพี่น้องแกะโยเนะโยน อะไรโยเนะโยนตัวเดียวกันยาโซโยเนะ ยังได้3คนเลยนะทีโม่น่าจะบนนะ ไม่ก็อยู่นี่สักอย่างหนึ่งอาจจะให้ทีโม่มากลางก็ได้เจอกับโยเนะแล้วโยเนะไปบนเจอกับอิลาอี รู้สึกด้านบนนี่จะโดนกดหน่อยนะ เดี๋ยวไปช่วยบนแล้วกัน อุ้ย อย่าสัว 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 ต่อเราอะต่อเพื่อนอะถอย สวยครับ เอว6หน่อย อยากตี3ทีแล้ว เอว6แล้ว อุ้ยโอ้โหถ้าล็อกโดนนะโอ้โหตีไม่ได้ด้วย เอ้ยอะใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยได้ของแล้วได้รองเท้าด้วยสวย ต่อจากอันนี้แล้วนะก็จะเป็นไอ้เวท ของที่แจ็คต้องการก็กดไตฟอร์ดก่อนเลยแล้วก็เลือกเลย อันนี้ใช่ไหมเราถ้าอาราเวทก็เป็นลิชแบน โอ้ทุบทีแรงแล้ว กระโดดทุบก็เจ็บแล้ว <laughs> ทำไมต้องโดดทุบมาอยู่ใกล้ๆขนาดนี้อย่าอุมีเรสแปลว่าเรสหายตีริฟและกันดูดิโอเค เดี๋ยวเอาริฟนะจ๊ะ โอเค เก็บแป๊บไปยวน ไปยวน ตัน ตี เอ้ยโดดหนี โดดหนีอะไรอ่ะ โดดกลับ สวยครับติดพิษตาย เย่ สวยครับ พี่น้องอ่ะพี่น้อง ไอ้พี่อุ้ยโดนล้มมาเพื่อนเพื่อนเราโดนล้มอ่ะ ไม่นะ แม่เดี๋ยวก็กลับมาหล่อเลย <laughs> แฟดเฉยแฟดเฉยอะไรวะแฟดเฉย แฟดเฉยเลย อย่างงง อย่างงง <laughs> แฟดเฉย <laughs> ไม่มาช่วยผมก็แตกจะแตกไหมเนี่ย เราจะแตกหรือเขาจะแตก เอ้ยได้อยู่หนีกัน เฮ้ยบวกกันเหรอ ไปไป เอาได้เอาได้ สวย ปล่อยนี่แล้วกันไปล่างนะ กลับแล้วอ่ะโอ้ยเพื่อนกลับเราก็ต้องยืนเรียนให้ อยู่นี่หายเฉยอ่ะ เพื่อนบอกว่าหายไง เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะถ้าทุบได้เรื่อยๆอดได้ทุบแล้ว เฮ้ยได้ rich man ละ rich man rich man ต่อไปก็กดไต่ปอดแล้วก็นี่ นาโชทูธไม่ได้อ่านงั้นหรอกแต่อ่านเนี้ยแหละ <laughs> อีโมเห็ดเยอะไหมเนี่ยเอ้าไม่มีเห็ดตรงนี้เลยอะไรวะ ถอยอีกนิดสิเพื่อนจะได้โอ้ แขนแตก เอาริฟอีกทีแล้วกันเอาไปเอาไปเดี๋ยวไปช่วยล่างก่อน มาเยอะเกินอะไรวะน่ะเตรียมโซนมังกรด้วยแน่เลย มันเอามังกรอ่ะ โอ้ ว่าไงจ๊ะ เอ้าทิ้งเงาไว้อย่างนี้อีกแหละ อยากบวกอ่ะ อยากบวกอ่ะอยากบวกอ่ะ อยากบวกอะครับ แต่ไม่มีเพื่อนนะครับ กลับดีกว่า น่าจะมาล่างกันเยอะระหว่างแบบ รางวัลอะไรละวานละวันเลย กดค้างไว้ ไปไหนกดติ อ่าฮะอ่าฮะพี่โม่ใบตีไม่โดนเลย <laughs> ไม่ได้ใบเรียกอะไรอ่ะตาบอดบรายถอยเลยถอยเลย โยนไม่ต้องกลัวยังไงก็ต้องกลับน่าจะเอาไม่ทันอยู่ละ ไม่น่ามาลึกขนาดนี้ แต่เราน่าจะไปทัน ไปอยู่อ่ะไปอยู่ กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 4ตัว เอาคนเดียว คิดว่าไหวไหมครับ ไม่ไหวไงล่ะ ก็บวก บวกอ่ะบวก ผมบวกอะครับ ผมบวกอะครับ ผมเอาแค่นี้นะครับไปเลยฝากเพื่อนฝั่งต่อแล้วนะ กลับไปเอาต่อเลยเพื่อน โอ้นี่มันทีมคอมโบสวยโอ้โหเอาคนละ2คิวสุดยอดเพื่อนแต่เราก็แพ้ทางทีโม่อยู่นะ แต่ว่าเราก็ออกเวทแล้วก็เน้นใจสกิลอยู่ดีนะ ตีสักที เดินหนี ตันรอ ทุบหาย <laughs> ทำไมเลือดน้อยอย่างนี้มีหวาดไหม ใจ เฮ้ยไม่มีด้วยเหรอ เฮ้ยแต่มีเอ็นตรงนั้นน่ะแต่ไม่เห็นนะเมื่อกี้ อุ้ย โหตกใจ รีบเอาเลยครับเลือดยิ่งน้อยอยู่ ไม่มาช่วยตีอ่ะเพื่อน อย่างนี้ผมก็แตกดิเอ้ยไปได้อยู่ เอาได้อยู่ด้วยไปแล้วลาก่อน ได้นาโชทูพอดีเลย สวย อันนี้ทำให้การโจมตีปกติสร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติม เฮ้ย cooldown เรา40แล้วเหรออันนี้20 10 10คิดว่าไม่ถึงนะเนี่ยเลยเอาลด cooldown มาเพิ่ม ได้เป็นพลังโจมตีแทนนะพลังเวทดีกว่า เนี่ยล่ะ ชิ้นต่อไป ก็จะเป็น เวทแรงๆไปเลยนั่นก็คือ เป็นเดดแคปราบาดอนเดดแคปก็ได้หรือว่ากันเบลดก็ได้ไว้ดูดเลือด อุ้ยโอ้โหทีโม่มาเร็วกว่านี้นี่โดดหน้าแตกไปแล้วนะ โซน เอาได้เอาได้800อุ้ยอ่ะสตันอุ้ยตัวนี้ไม่ตายอ่ะเมื่อกี้ รอโดดก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ยฮะโอ้โหหนีพอดี โดดพอดีเลยโอ้โห เฮ้ย ยังโดนอีกนะ แต่อยู่นี้กับ เวน ตัวนี้ก็พอได้นะ เอาได้หนึ่งตัว เอาโผล่มาหน้ามาแล้วงั้นเหรอ เฮ้ยอะ เก็บสวยเมียตีอะ ตีเอ้ยเอ้ยสวยอยู่นี่ ได้มังกรด้วยสีแดงแรงฤทธิ์ โอ้ย เบรน นะเบรน เบรนนะ ฮะเบรนเอาไงครับ อุ้ยบีโม ตีหน่อยเด็ก <laughs> วาย โอ้เห็ดอย่างเจ็บแตกไหมเนี่ย อุ้ยออกไงวะ ออกไงวะ ออกไงวะ ฮะฮะออกไงวะ เสร็จเป็นอีกหนึ่ง เราโดนแน่แหละ <laughs> อะไรเนี่ยเราโดนเห็ดอย่างเดียวเหรออะไรวะแต่ว่าเราไม่โดนทีโม่เลยโดนคลิปตี <laughs> เฮ้ยเราไม่โดนยาโอตีเลยโดนแต่ทีโม่ <laughs> อะไรวะเนี่ยยาโอตีตั้งนาน <laughs> สงสัยต้องออกดูดเลือดก่อนราบาดอนแล้วแหละแฮตเทดกันเบรด เราไม่สามารถเติมเลือดได้เลย ต้องออกเฮกเทคก่อนละ ดูซิมีวาดมาก่อนไหม เฉียงไปหน่อยป่าวะ เฮ้ย ขอเถอะ <laughs> โดดทีหายอ่ะเขาเจ็บเฮ้ย เฮ้ยทิ้งเงาดิทิ้งเงาทิ้งเงาไม่ต้องตาม <laughs> ทิ้งเงาเลยไม่ต้องตามละ โอ้เห็ดทีโม่โคตรเจ็บแว่อยู่ๆก็โดนตี ขอแล้วกันแว่ทีโม่ เกินทีโม่ทีโม่ ไม่มีวาดใช่ไหมเพื่อนอยู่เนี่ย เอาเลย เอ้ย เอ้ย เอามาเดี๋ยวตันให้ เออ เตรียมทุบไปที ตัวไหนอะฮะ โอ้โห โดนตัวไหนมาเนี่ยฮะ เราเนี่ย อะไรเนี่ย อยู่นี่มัน ทำอะไรวะนะ ปาดเกาะทีหายหมดเลย เอ็ดเรียวเริ่มแรงแล้วนะ เฮ้ย อยู่นี้เราได้เฉยเลยเมื่อกี้เห็นแบบ อะไรแหลกอีกแล้วอะ โดดทุบแล้วก็สมัยไปเลยนะ เพื่อนไม่สแกนกัน โอ้ คอมโบกันละ เจ็บอะ โอ้ เลือดหมดแล้วอะ หัวเห็ดอะ เห็ดอะ เห็ดเต็มไปหมดเลย เห็ด in everywhere ทำยังไงเนี่ย จะตายเพราะเห็ดอะ เฮ้ย โอ้ย หัวเห็ด โอ้ย โอ้ โอ้ย หมดแล้ว โอ้ย เฮ้ยอะ ที่ แอปเปิ้ล ว้าว สุดยอดไปเลยนะ แจ็คป่าเวท แจ็คเวทก็แรงแล้วนะ รู้สึกมัน แรงกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ ทำไมกลับมาเล่นเวทแล้วมันรุนแรงเหลือเกินนะ ก็ ฝากกันด้วยนะครับ แจ็คเวท ป่า ถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ นี่คือวิชาลอยตัวที่ผมเรียนมาจากอาจารย์ขีฟู ดูสิขาไม่แตะพื้น กระโดดก็ไม่ต้องกระโดดขึ้น แค่ไหลไปเลย นี่มันสุดยอดวิชาเลย ไม่ต้องโดดครับ มันไหลไปเอา เพราะว่ามันอ้วนเกิน เดินไม่ไหว ไม่ใช่ดิ โดดไม่ขึ้น เพราะว่าอ้วนเกินแค่ละ ไป หิว เอาอยู่เหลืออยู่คนเดียวแล้วเหรอเนี่ย อืม อืม ฮะ เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว เหลือลำพังหว่าเหว จะนะ สวย ไปไปเพื่อนอุ้ยโผล่หน้าไปแล้วนิดนึง โดดเอาเลย เออ ไปอยู่ครับเพื่อนวิ่งไวเรียบร้อย แตกบอกเลยบาท ตันให้หมดครับ แฟดทำไมเราอะแฟดทำไม อย่างงงเลยอยู่ๆก็แฟดเราเนี่ย เออ เออแตกไปครับ สวย เอ้ยเอาไงเอาไง เออเวล6แล้วโอ้คลิป ตีเจ็บเจ็บไอ้ป้าเอ้ย โอ้ยเพื่อน บวกกันอีกแล้วเพื่อน บวกกันเยอะเกิน เที่ยวนี้เนี่ย เราทำอะไรมาถามจริง กดเงาเฉยอะ คือต้องการอะไรจากสังคมครับย้อน แล้วหัวแตกหัวแตก เราอ้อมฝั่งนี้เพื่อนอ้อมฝั่งโน้นโอเค สวยงามครับ สวยงามครับ สวยงามครับโอ้โหนี่ แค่โดดทีเดียวเองนะเพื่อน ใจเย็นสิฮะโดดไปพร้อมกันเนอะ โอ้ยเจอคนให้เล่นอีกแล้วเอ้าสวยมากครับ ถอยหน่อยถอยหน่อยระวังลมเออโดนเต็มที่ไม่เป็นไรมาเถอะมาให้ข้าถึงที่เอามาให้ข้าถึงที่หรือเปล่าฮะ ฮะมาให้ข้าถึงที่เอาหายไปไหน โอ้เจ็บจังเลยโดนนะ เฮ้ยเขาสวยอยู่ เอ้าโดนไปด้วย ช่วยด้วยครับเพื่อนเอ้ยขอ1คิวขอ2เลยกัน เออ เออ 3ไปเลยเอาให้หมดเลยเพื่อนสวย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 พูดอะไรอยู่คนเดียววะ อยู่แถวนี้อยู่ตรงไหนก็ตามตีน เออสวย เยี่ยมมากอเฟริออซื่อ ระวังนะเพื่อนเออพูดยังไม่ทันขาดคำขอตันหน่อย แล้วก็สวยงามปิ้ง โอ้ยเพื่อนตัวแตก เพื่อนตัวแตกแต่เราจะโอ้โหเยอะเหมือนกันดีกว่าไปเอ้ย ไปเอ้ย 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 ลาก่อน มาแล้วเพื่อนไม่เพื่อนมาแล้วมาช่วยเร็ว เออ เออเออเออขอเอ้ยไม่โดน ไม่โดนตัวทองอ่ะโอ้โห
We lose.